สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคในการปริ้นเอกสารนะครับ หรือว่า รูปภาพ หรือว่างานต่างๆของเรานะครับ กรณีหมึกดำไม่ออกนะครับ หรือว่าหมึกสีดำเป็นเส้นนะครับ ออกไม่สม่ำเสมอนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับ การปริ้น นะครับ2รูปแบบนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะทำการปริ้นนะครับ ทดสอบหัวพิมพ์มาดูก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าหมึกสีดำมันไม่ออกนะครับ หรือว่ามันเป็นเส้นน่ะมันจะเป็นในรูปแบบใดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปริ้นทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า นะครับ หมึกสีดำนะครับตลับสีดำนะครับ มัน ออกเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็มีขาดๆนะครับ เส้นที่มันเป็นขาดๆเกินๆนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ส่วนหมึกสี นะครับ ตลับสียังใช้การได้ปกตินะครับ แต่ที่มีปัญหาก็คือสีดำนะครับ ตลับสีดำ ในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับ วิธีในการ แก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการปริ้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นการปริ้นแบบปกตินะครับ ปริ้นปกติ นะครับ ตัวนี้ นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงมือตรงนี้ไหมครับ สีดำที่เราได้นะครับ มันจะไม่ชัดเจนนะครับ มันจะไม่สวยงาม นะครับ มันจะไม่คมชัดนะครับ ก็เป็นเพราะว่าตลับหมึกสีดำของเรานะครับ มัน มีปัญหานั่นเองนะครับ ตามที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับ ก็คือมันเป็นเส้นๆนะครับ มันขาดๆเกินๆเห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นปกตินะครับ มันก็จะปริ้นออกมานะครับ รูปสีดำตรงนี้มันก็จะไม่ขาดนะครับ มันก็จะสวยนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับก็คือ ในกรณีที่ตลับหมึกสีดำมันมีปัญหานะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปริ้นนะครับเบื้องต้นนะครับให้รูปของเราที่ปริ้นออกมานะครับมันสวย นะครับมันไม่ขาดแบบนี้นะครับซึ่งก็จะมี2วิธีนะครับมี2วิธี นะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับวิธีที่1จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ วิธีที่1นะครับก็คือการปรับการพิมพ์ให้เป็นละเอียดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็คงจะทราบแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็คือ ตอนที่เราสั่งพิมพ์เพื่อนๆก็มาที่ คุณสมบัติตรงนี้นะครับ มาที่คุณสมบัติแล้วก็ ที่แท็บหลักนะครับตรงนี้ให้เรามาเลือก ความละเอียดนะครับหรือว่าคุณภาพการพิมพ์นะครับให้เลือกเป็นสูงนะครับ วิธีที่1นะครับให้เลือกเป็นสูงนะครับจากนั้นก็ สั่งปริ้นเลยนะครับวิธีการพิมพ์ในรูปแบบที่1นะครับ ก็คือการปรับความละเอียดนะครับถ้าเราเลือกความละเอียดสูงนะครับ การปริ้นนะครับมัน ค่อนข้างที่จะช้านะครับออกมาแล้วนะครับ วิธีที่1นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นไงครับ สีเดี๋ยวเปรียบเทียบนะครับจากตอนแรกนะครับ ตอนแรกนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ มันยังแบบเป็นเส้นๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเรามาใช้วิธีที่1นะครับเห็นไหมครับเส้นมันก็จะ สีก็จะดีขึ้นนะครับก็จะดีขึ้นนะครับก็ยังพอแก้ขัดได้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่1นะครับวิธีที่1แนะนำในกรณีที่เป็นเส้น เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับแนะนำให้ใช้วิธีที่1ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูรูปแบบที่2นะครับรูปแบบที่2ก็คือให้เราปิดการใช้งานตลับหมึกสีดำไปเลยนะครับเราจะใช้เฉพาะตลับสีนะครับเพราะว่าตลับสีของเรามันใช้งานได้ปกตินะครับ มันไม่มีเสียนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ใช้เฉพาะตลับสีนะครับ ส่วนตลับดำที่มีปัญหาเราปิดการใช้งานไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการจะทำอย่างไรนะครับ ให้เรา นะครับ ไปสั่งพิมพ์นะครับ สั่งพิมพ์ปกตินะครับ จากนั้นก็ ไปที่คุณสมบัตินะครับตรงนี้ แล้วก็มาเลือก การบำรุงรักษานะครับ จากนั้นนะครับ มาด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกการตั้งค่า คาทริกหมึกนะครับตรงนี้ นะการตั้งค่าคาทริกหมึกนะครับก็เลือกไปเลย จากนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ คาร์ทริดจ์หมึกของเราตรงนี้นะครับมันเป็นสีดำและก็สีนะครับก็คือมันใช้ทั้งสองตลับนั่นเอง นะครับแต่ทีนี้เรา จะไม่ใช้สีดำนะครับก็เพราะว่าสีดำเรามันหมึกมันเป็นเส้นๆใช่ไหมครับมันขาดขาดเกินเกินนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้สีดำนะครับเราจะใช้เฉพาะหมึกสีนะครับเพื่อนๆก็มาเลือกนะครับมาเลือกตรงนี้สีเท่านั้นนะครับเลือกสีเท่านั้นก็หมายความว่าเราจะใช้เฉพาะตลับหมึกสีในการปริ้นนะครับ ส่วนหมึกที่เป็นตลับสีดำนะครับเราจะไม่ใช้นะครับ โอเคถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็ให้เรากดตกลงนะครับ ตรงหลักตรงนี้เราไม่ต้องมาทำไม่ต้องมาเลือกสูง ก็ได้นะครับเราเลือกเป็นมาตรฐานนะครับเลือกเป็นมาตรฐาน นะครับ เมื่อเลือก ตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วก็โอเคนะครับจากนั้นก็ ลองทำการปริ้นดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราเลือก ตลับเฉพาะตลับสี ระบบจะ เหมือนกับว่าให้เรายืนยันนะครับ เป็นการแจ้ง เตือนนั่นเองครับตรงนี้ให้เราเลือกตกลงเลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูที่เครื่องพิมพ์นะครับครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ารูปภาพของเรานะครับออกมาสวยงามทีเดียวนะครับ สวยกว่าวิธีแรกอีกนะครับ สวยกว่าวิธีแรกนะครับก็คือ นะครับตรงดูตรงสีตรงถุงมือนะครับสีดำๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ออกมา ครบเลยนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบแบบละเอียดนะครับ นี่แบบด้านบนจะเป็นแบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดก็ยังมีเส้นอยู่นะครับ ยังมีเส้น ขาดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ ที่สองนะครับ สังเกตว่า สีจะไม่ขาดแล้วนะครับสีจะออกมาอย่างสวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมเอาแล้วเราตัดสีดำออกทำไมสีดำมันถึงมีได้ครับเพราะว่ามันก็ทำการผสมสีนั่นเองนะครับ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับมันก็ทำการผสมสีนะครับแล้วก็ทำให้เราได้สีดำมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับ โอ้ฝนตกพอดีเลยนะครับเสียงอาจจะดังไปนิดหนึ่งนะครับ เป็นเสียงฝนตก โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ มีปัญหาตลับหมึกสีดำไม่ออกนะครับเราก็ยังสามารถที่จะใช้ ในรูปแบบการพิมพ์นะครับทั้ง2รูปแบบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่1นะครับที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือให้เราตั้งค่าเป็นการปริ้นแบบละเอียดนะครับ หรือเราจะใช้รูปแบบที่2นะครับที่ผมแนะนำนะครับก็คือทำการ ปิดการใช้งานตลับหมึกสีดำไปเลยนะครับ เราก็เลือกใช้เฉพาะตลับสีอย่างเดียวนะครับเพื่อนก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับทั้ง2วิธีนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่าตลับสีดำของเรา มันเสียเยอะเสียน้อยขนาดไหนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ